สัปดาห์หน้านะครับเราจะเรียนเรื่อง ข้าวกล้าชาวนาไทย วันนี้ให้น้องส่งข้าวปลูกพันธุ์ดีนะครับมาจากสุพรรณบุรี เราจะเอามาให้นักเรียนปลูกข้าวกัน ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแช่ข้าวไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะให้นักเรียนปลูกข้าวกันอ่า นี่ที่อำเภออู่ทองตำบลทับประชัยโอ้นี่ พันธุ์ข้าวปลูกอันนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับ พันธุ์ข้าว เราจะเรียนหน่วย ข้าวกล้าชาวนาไทย โอ้โห เออชาวนาตบมือให้กันหน่อยเด้อหล่อมากเลย หน้าหน่อยชาวนา ตามมาเลย โอเค ยืนก่อนยืนรอยืนรอยืนรอ อ่าวันนี้อนุบาลสองทับสี่คุณครูจะพาเด็กๆมาทำอะไรครับ มาปลูกข้าวเอ๊ะเราใส่ชุดอะไรครับเนี่ย ชุดชาวนาเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาปลูกข้าวนะนี่คุณครูมีเมล็ดข้าวเอาไว้ปลูกนี่เมล็ดข้าวคุณครูแช่น้ำไว้แล้วนะ อ่าแล้วก็นี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรลูก นี่อันนี้อะไร อ่าดินดินเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะปลูกใส่แก้วนี้นะน้องยายไหม น้องยายไหมนั่งตรงนั้นนะลูกนั่งตรงนั้นแหละอ่ะดินตักดินใส่เลยลูก ตักดินใส่เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคน ให้ให้คุณพี่ฝนแจกแก้วให้เด็กๆถือแก้วไว้นะ
รอก่อนลูกไปนั่งลงก่อน
ของพี่ใส่
นั่งรอนะคะ
พี่ใส่ได้
น้อง
การนั่งรอก่อน อ่าดีดิเออพอแล้วน้ำฉีด อ่า
น้ำฉีดด้วยลูกน้ำฉีดด้วย
ฉีดน้ำฉีดอ้าวคนต่อไปเดี๋ยวคนไหนได้งอบนี่นะคนนั้นจะได้มาปลูก น้ำมนต์ตักดินเลยค่ะเออ เอาวางในนี่ลูกแล้วก็ฉีดน้ำเลยค่ะ เออ
ชาวนาชาวนา
เอาใส่เลย อ่ะ ขวดน้ำไม่ต้องเอาใส่เข้าไปลูกเอาฉีดอยู่ข้างนอก เออ โอเคอย่าลืมฉีดน้ำนะลูกเอาของเพื่อนมาใส่นี่ลูกเอาของเพื่อนมาใส่นี่ เอาใส่ตะกร้านี้ของเพื่อนที่ไม่มาเออฉีดน้ำให้เพื่อนด้วยนะ อ่าตอนนี้เด็กกำลังปลูกข้าว ปลูกให้เพื่อนคนที่ไม่มาด้วยนะฉีดน้ำด้วยลูกเออ
อ้าววันนี้เด็กๆมารดน้ำ เมล็ดข้าวนะครับที่ปลูกไว้ แบ่งกันแบ่งกันฉีดลูกแบ่งกันฉีด
มันงอกแล้วลูกโอ้โหต้นข้าวเราเริ่มโตแล้วนะ มันเป็นยังไงนะ มันมีต้นงอกออกมาแล้วนะ
มันมีต้นงอกออกมาแล้วนะเนี่ย
อืม
วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับโรงเรียนปิดแต่คุณครูได้แวะเข้ามาในโรงเรียนครับเพื่อมาดูต้นข้าวที่ เด็กๆปลูกเอาไว้นะครับโอ้โห ลำต้นสูงขึ้น เดี๋ยวจะรดน้ำให้เด็กๆด้วยนะครับ รดให้ห้องเพื่อนด้วย อ่าอันนี้ห้องห้านะครับ กับห้องหก
อ้าว ทุกคนนั่งลงดูสิโอ้ ต้นข้าวสูงใหญ่เลย หยิบต้นข้าวของตัวเองออกมาลูกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันหยิบของตัวเองขึ้นมาดูสิ เป็นยังไงบ้างของอินดี้โอ้ สวยเลย อ่าคนที่ไม่มาเพื่อนๆก็ปลูกให้แล้วนะอ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันอ่าไหนเด็กๆลองชูต้นข้าวของเด็กๆให้คุณครูดูหน่อยโอ้โห ต้นข้าวสวยทุกคนเลย อ่าโตแล้วเดี๋ยวเด็กๆวันนี้เด็กๆเอาต้นข้าวกลับบ้านนะเอากลับไปปลูกต่อที่บ้านรดน้ำด้วยนะครับอ่าเยี่ยมเลย